สวัสดีครับทักทายพี่น้องเฮาตอนค่ำๆเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีครับทุกคนเวลานี้เนาะครับ ที่ระยองเนาะครับเนาะเวลานี้ที่ระยองนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พี่น้องครับ ฤดูหนาวจะเป็นแบบนี้เนาะบรรยากาศสิ บรรยากาศสิได้ฟีลมากๆเลยนะครับเพราะว่า สิบแปดนาฬิกานี่มืดแล้วครับทุกคน นะครับมืดแล้วนะครับบรรยากาศแบบนี้นี่ คิดพ้ออยู่กลางทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ กลางทุ่งนาบ้านเฮานี่สิ คือบรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วแม้มันสิหอมกลิ่นต่อเฟืองไหมพี่น้อง หอมกลิ่น ฟางเนาะกลิ่นฟางนะครับเนาะ พี่น้องคงสิ จับสังเกตออกเนาะ เออ แต่ก่อนนี่ บรรยากาศแต่ก่อนนี่ตั้งแต่สามสิบปีที่หลังนี่คือตีเขาพี่น้องนอนหน้าตีเขาเนาะซอยกัน พี่น้องเฮาหลายๆคนก็นอนหน้าตีเขาซอยกัน บางคนเนี่ยคือ ตีเขาหมายความว่ามันเฮ็ดเป็นฟอนที่พี่น้องเฮ็ดเป็นฟอนเฮ็ดเป็นฟอนแล้วบัดนี้ เอาไม้ คีบแล้วก็ตีเนาะครับแต่ก่อนนี่เนาะแต่ซุมื้อนี้บ่แม่นแล้วครับซุมื้อนี้ยุคโลกาภิวัตน์แล้วเนาะ ก็คือ รถปั่น ปั่นบ่เกินชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเก่าๆคงสิบ่มีแล้วเนาะครับบ่มีแล้วนะครับก็สิเป็นบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เนาะครับยุค ห้าจี นะครับพี่น้องเฮาก็ต้องยอมรับ ในการเปลี่ยนแปลงของตามยุคตามสมัยเนาะครับคนเฮาคือกันนะครับคนเฮาคือกันแต่ก่อนนี่เรียนจบป หกอ่าเรียนจบป หกได้ใบประกาศอ่าออกมา วุฒิป หกแม่นบ่ เออถ้าเกิดผู้ใดรวยเดียก็สิมีเงินเรียนถึงม สาม เนาะครับ บัดนี้บ่แม่นนี่พี่น้องบัดนี้นะครับบังคับเรียนถึงม สามม หกอืมปริญญาตรีนะครับนี่คือยุคใหม่ครับยุคใหม่สมัยใหม่ พี่น้องเฮาครับ แต่เฮาต้องยอมรับของการเปลี่ยนแปลงพร้อมนี้ครับพี่น้องเพราะว่ายุคใหม่สมัยใหม่สังคมมันไวเนาะ สังคมรวดเร็วสังคมยุคโลกาภิวัตน์เฮาต้องเข้าใจในยุคในสมัยนั้น เฮาต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนะครับทุกคน ถ้าอยู่บ่เป็น คนเป็นบ้าดิพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคนสมัยนี้เด้อนะครับ สมัยแต่ก่อนหาคนบ้ายาก นะครับแทบจะบ่เห็นคนบ้าเลยครับ สมัยนี้คนบ้าหลาย พี่น้องสังเกตเบิ่งได้ครับมองให้เป็นกลางอานนท์บ่ได้บอกว่าผู้ใดบ้าหรือบ่บ้า สมัยนี้นี่คนบ้าหลายครับ เป็นหยังคือบ้าหลาย บ้านำกิเลสตัณหาพี่น้องบ้านำความอยากบ้านำความโลภโกรธหลง เนาะ บ้าหลายอย่าง นะครับบ้าไปคนละอย่างนะครับ อันนี้เราสังเกตได้ นะครับสังเกตได้จากในสังคมปัจจุบัน จากเจ้าของเลยนะครับทุกคน <laughs> คนเฮาบ้าบ่คือกัน อืมบ้าทำงานได้เงินเด้อพี่น้อง นะครับ บ้าทำงานได้เงิน นะครับ บ้าเว้า เว้ามีสติปัญญาเว้า เว้ามีสติปัญญานี่ มันสิออกมาได้ มีแต่ปัญญาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แต่ว่าเว้าบ่มีเนื้อมีแต่ตอนนี้เว้าไปเรื่อย อันนี้บ่ดีนะครับบ่ดีนะครับเว้าไปเรื่อยบ่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น สติปัญญาสิเกิดขึ้น ตอนเฮามองให้เป็นกลางบ่ต้องไขว้เขวพี่น้อง ถ้าเฮาไขว้เขวนี่ มันสิมองได้ ถึงการบ่เป็นกลาง มองเจ้าของนี่ก่อนเลยครับมองเจ้าของนี่ก่อนเลยตรงใดที่มันมีจุดบกพร่องตรงใดที่มัน บ่ดีเฮาก็มาแก้ไขที่ตัวเฮานะครับ แก้ไขที่ตัวเฮา คันเฮาแก้ไขตัวเฮาได้แล้ว ทำตัวเฮาให้ดีนะครับ ทำตัวเฮาให้ดีคนในสังคมก็สิมีคนดีขึ้นมาอีกคนหนึ่ง นะครับ ดีแบบใดดีแบบบ่เบียดเบียนคนอื่นพี่น้อง ไม่เบียดเบียนคนอื่น และตนเองมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าการเบียดเบียนเนี่ยอย่างแน่นอนแหละพี่น้องมันเกิดทุกข์เป็นทุกข์แน่นอนครับการเบียดเบียน เนาะ เพราะฉะนั้นมองเจ้าของก่อนอันดับแรกเลยนะครับเด้อมองเจ้าของก่อน การใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันอนุน้องโขงเคยเว้าไว้แล้วว่า บ้าหลายอย่างเนาะครับ บางคนคนดีๆอยู่กับเป็นบ้าเป็นเพราะอะไร เพราะเฮาบ่รู้ไงพี่น้องเฮาบ่รู้เฮาพาตัวเจ้าของเนี่ยเข้าไป พาตัวเจ้าของเข้าไปหาสิ่งที่มันบ่ดี อืม คนเฮาสับ ลำพังยาสูบ ลำพังบุหรี่ กับ สุรายาเมานี่ก็พอแล้วเพื่อนๆมันยังมีอย่างอื่นเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย ทำไมคนเฮาถึงหลงเข้าไปหาเอาเอายังไง ทำไมคนเฮาถึงย่างเข้าไปหามันรู้ว่ามันบ่ดีอยู่ อย่างยาที่ทำให้คนบ้า อย่างหลายๆอย่าง ที่อนุน้ำผงไม่เอ่ยถึงแล้วกัน แต่รู้ว่ามันสิ่งไม่ดีแต่ทำไมถึงเดินเข้าไปหาเอา หนึ่งความโลภ ทุกคน มีความโลภอยู่ในใจถึงเดินเข้าไปหาโลภเพราะอะไรทำไมต้องโลภเข้าไปหาสิ่งที่มันไม่ดีโลภได้ไง มันมีมูลค่า มันเข้าไปเสี่ยงเอาตัวตัวเองเข้าไปเสี่ยงโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะตกลังการลำบาก โดยที่ไม่รู้ รู้อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ไม่รู้เลยรู้อยู่แต่ รับรองไม่มีใครรู้หรอก มีครั้งหนึ่งต้องมีครั้งสองสามสี่เพื่อนๆเพราะฉะนั้น จุดที่เราจะยับยั้งชั่งใจก็คือหนึ่งลดความโกรธลดความโลภ ลดความหลงลงมา ลดลงมาให้มันอยู่ในระดับของเรา นะครับอย่าเอาตัวเองไป ปนกับ สิ่งที่มันไม่ดีแล้วมันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะครับ เพื่อนๆเห็นน้ำใสไหม น้ำใสเนี่ยเนี่ยเรากินได้เนี่ย เนี่ยครับทุกคนน้ำใสเนี่ย น้ำใสเปรียบเสมือนคนดี นะครับ น้ำขุ่น เปรียบเสมือนคนไม่ดี น้ำใสกับน้ำขุ่นไปอยู่ด้วยกันนี่ไม่ได้นานหรอกทุกคน ไม่ได้นาน นะครับ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันที คุณเป็นคนดีคุณไปคบกับคนไม่ดี คุณก็อาจจะซึมซับเข้าไปอาจจะไปพาตัวเองเข้าไปเดือดร้อน แต่คนดีเนี่ย เข้าไปอยู่ไม่ได้นานหรอกทุกคนมันก็จะเปยออกไปมันก็จะออกไปคนละทางน้ำขุ่นก็เหมือนกันคนไม่ดีเนี่ยเข้ามาหาคนดีไม่ได้นาน เพราะว่าเขาไม่มีช่องทางเขาก็จะออกไปของเขาเอง เพราะฉะนั้น คบคนพาลพาลพาไปหาผิดทุกคน คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล จำไว้นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เราจะคบคนเนี่ยเราดูที่หน้าตาไม่รู้หรอกทุกคนหน้าตาหล่อสวย นะครับ แต่ การกระทำของเขาไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ว่าคนอื่นนะอันนี้พูดถึงเราต้องเอาตัวเราออกจากสิ่งที่มันไม่ดี นะครับที่อนุนว่องปูงพูดเนี่ยนะครับ เอาตัวเราออกจากสิ่งที่มันไม่ดีรู้ว่ามันไม่ดีอย่าเข้าไป อย่าเอาตัวเข้าไปรู้ว่ามันไม่ดี อนุนโขงเคยผ่านมา รู้ว่าเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพก็ยังไปกิน สุรามีอะไรเนี่ยรู้ว่ามันไม่ดีนะกินลงไปมันเดินไปก็เดินไม่ตรงเลยนะเซซกเซไซ ตกคลองถนนก็มีตกรถก็มีอนุนน้องโขงเนี่ยเคยผ่านมาหมดแล้ว มันไม่ดีเลย เพราะอะไรเราถึงไม่กินเพราะเราไม่รู้ไง คิดว่ามันจะสนุกสนาน นี่คือการทรมานตัวเองเลยนะครับทุกคน นี่คือการทรมานตัวเองเลย เพราะฉะนั้นให้เรารู้ นะครับ เราทำยังไงถึงจะรู้ล่ะ ไม่รู้หรอก ถ้าเรายัง อยู่ในโลภโกรธหลงอยู่เนี่ยเยอะแยะมากมายอยู่เนี่ย ไม่รู้แน่นอนครับ เราเอาตัวเราออกมามาศึกษาพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ไม่เหลือบากกว่าแรง นะครับ หลังจากลดได้มันจะลดลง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 จนไม่เหลือเลยครับทุกคนจนไม่เหลือเลย ชีวิตเราก็จะ สบายขึ้นเบาขึ้นไม่หนัก นะครับ เหมือนรถนี่แหละเหมือนรถเนี่ย ถ้าเกิดคนขี่กันเต็มเนี่ยมันหนักนะ แต่ถ้าเกิดมีเราคนเดียวขี่เนี่ยมันไม่หนัก น้ำมันก็ไม่เปลือง อันนี้อนุคงเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ตัวเราก็เหมือนกันสมองเรานี่ก็เหมือนกัน ถ้ามันไม่มีเรื่องอย่างอื่นคิดมากๆมันก็จะไม่เป็นบ้ามันก็จะไม่เป็นประสาทครับทุกคน อันนี้เปรียบเทียบเนี่ย คง คงมองภาพออกเนาะใช่ไหม อืมมองภาพออก นะครับ ที่พูดให้ฟังในคลิปนี้ก็อยากให้ทุกๆคนเข้าใจ กฎของธรรมชาติ ก็เหมือนบอกว่าการทำบุญก็เหมือนกัน การทำบุญทำไมเราถึงไปทำบุญ ก็เพราะเราอยากทำความสะอาดใจอยากให้ใจนี้รู้จักละรู้จักให้ ให้ไม่ใช่ให้จนหมดนะไม่ใช่นะ ให้ทานเท่าที่เราจะทำได้ที่เท่าที่เราจะให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าเราได้ นะครับ ให้เท่าที่เราทำได้ รู้จักจาคะรู้จักดูแลตัวเองให้ดีแล้วเราก็จะดูแลคนอื่นได้ นะครับ รู้ว่าอะไรมันไม่ดีเราก็อย่าเข้าไปใกล้มัน ที่พูดมานุ่มน้ำโขงเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะครับทุกคนที่พูดมาเนี่ยนะ สุรายาเมา การพนัน ผ่านมาหมดแล้วครับแต่ไม่ได้เล่นจนหัวปักหัวปั๊มเท่านั้นแหละ นะครับบุหรี่ สูบมาหมดแล้วเหล้าขาวสี่สิบดีกรีผ่านมาหมดแล้วครับ เราเห็นความทุกข์ของเราหน่อย เห็นความทุกข์ของตัวเองไม่พอนะครับทุกคน คนในครอบครัวทุกข์ด้วย สมองก็จะเบลอหน่อย นะครับ ลูกไม่รักเมียไม่รัก ผัวไม่รักพ่อแม่ไม่รักพี่น้องไม่รัก จะให้เขามารักตัวเองได้ยังไงขนาดเรายังไม่รักเราเลย เรายัง <laughs> เรายังกินเหล้าทำให้ตัวเองเมาไม้สติไม่ อยู่กับเนื้อกับตัว เดินก็ยังไม่ตรงเลย นี่เหรอ คำว่ารักตัวเองจะให้คนอื่นมารักเราจะให้คนอื่นมาช่วยเรา มันเป็นไปไม่ได้ครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรักเราก่อนดูแลตัวเองก่อน ดูแลตัวเองให้ดีก่อนหางานทำมีงานทำแล้วก็ดูแลทรัพย์สินที่หาหามาได้แต่ละเดือน หมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ในครอบครัวใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น นะครับ อันนี้ที่พูดในคลิปนี้แชร์ในคลิปนี้ เพราะว่า เป็นช่องของอานนท์ลุ่มน้ำโขงอยากให้เพื่อนๆถ้าใครต้องการอยากได้ความรู้อยากได้ความเปลี่ยนแปลงเข้ามาฟังในคลิปนี้ครับทุกคน อานนท์น้ำโขงเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกครับทุกคน แต่ มันเบาขึ้น เราตัดพวกที่มันไม่ดีออกไปกิเลสพวกที่ความอยากที่มันไม่มีไม่ดีต่อสุขภาพเราออกไป ครอบครัวเราก็จะมีความสุข ไม่มีทะเลาะเบาะแว้ง เพราะว่าเราลดโลภโกรธหลงลง ใช้จ่ายเท่าที่เรามีดีเท่าที่เราได้ อดทนต่อการทำงาน ให้ได้เงินมาเพื่อจะใช้จ่ายในครอบครัวแต่แต่ละเดือนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามอานนท์น้ำโขงหน่อยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคนอานนท์น้ำโขงก็จะมาพูดจาภาษาคนทำงานพูดจาภาษาชาวบ้านกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนในช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลนี่แหละนะครับเนาะฝากคลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับผมเราจะได้มาคุยกัน ในคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ